อ้าวโอเคครับ ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับโอเคครับ นะครับตอนนี้ผมก็ได้เปลี่ยน ชื่อ channel เอ้ยชื่อ channel ใหม่นะครับโอเคเมื่อกี้พูดออกเนยๆไปหน่อยนะครับเป็น HAZEKY นะครับโอเคนะครับ ทำไมผมถึงตั้งชื่อนี้นะครับโอเคครับมันมีชื่อซ้ำอยู่แล้วนะครับ อือหือมาครับโอเคนี่ครับเห็นไหม นี่ ไอหานี่5วิดีโอเล่นละ โอ้โหไปซะเยอะเลยเนี่ยครับ
คุณต่างหากที่น่าจะไปนอนในบ้านหมานะ
ดูนี่ครับมันแค่5วิดีโอนี่ครับ มันล่อไปซะ67กว่าคนแล้วเนี่ยครับซึ่งมันอาจจะดังกว่าผมแน่นอนนะครับอ่านเก็บแล้วก็ตาทีวีซีเฮดครับโอเค นี่ครับนี่ครับ
ลูกหมา ลูกหมา ลูกหมาลูกหมามองกล้องสิเก่งมาก
โอเคนะครับ โอเค นะครับแล้วก็มีนี่กับเคตาทีวีอะไรเนี่ย คิสด้านะเอ้ย คิดซาเอ้ยคิดซาด้านะเออนะครับแล้วก็ ลีด ลีส ลีสตาทีวีเนี่ยครับนี่ครับโอเค นะครับโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็ต้องเปลี่ยนเป็นเนี่ยครับหา อ๋อ HAZEKY นะครับ HAZEKY นะครับ
ห้ามเลี้ยงหมา
HAZEKY นะฮะตอนแรกก็อาจจะค้นหาผมยังไม่เจอนะครับโอเค
พ่อคะตะกร้าแค่นั้นมันโดดได้
นะครับ นะครับก็อย่าลืมนะครับก็ไม่ต้อง ลืมกันนะครับว่าต้าทีวีคนเดิมไปไหนเนี่ยเพราะว่าผมได้เปลี่ยนชื่อ channel ไปแล้วนี่ครับโอเค วันนี้ก็สวัสดีครับ